เกิดปีฉลู ลักษณะเฉพาะของคนเกิดปีฉลู คนเกิดปีฉลูมักจะดูนิ่งๆ สุขุม มีหลักการ ไม่ชอบทำตามคำสั่งใคร แต่ก็มีความซื่อสัตย์และอดทน เป็นคนขยันขันแข็งแน่วแน่ และเชื่อมั่นในตนเอง ค่อนข้างจะเคร่งขรึม พูดจาสุภาพเรียบร้อย นิสัยอ่อนโยน คบกับคนได้ทุกชนชั้น เป็นที่รัก เป็นที่ใคร่ของผู้ใหญ่ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เห็นประโยชน์ส่วนรวม และเป็นคนมีน้ำใจ จุดเด่นของคนที่เกิดปีฉลู คนเกิดปีฉลูมักจะมีความสุขุม รอบคอบ ไม่ผลีผลาม อดทน เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น กล้าตัดสินใจ ทำงานหนักเอาเบาสู้ เป็นคนมีน้ำใจ ทำงานเพื่อส่วนรวม นอกจากนี้ยังเป็นคนที่รักครอบครัว มีความรับผิดชอบสูง มีความซื่อสัตย์ เห็นความสำคัญของครอบครัว ซื่อสัตย์ รักเดียวใจเดียว จากคู่ของตนเสมอ จุดอ่อนคนเกิดปีฉลู ต้องการความแน่นอนในชีวิต บางครั้งและคิดตัดสินใจช้า เป็นคนเงียบและคาดเดายาก ยึดมั่นในความคิดของตนเอง โดยเชื่อว่าการตัดสินใจของตนเองนั้นไม่มีการเสียใจในภายหลัง